แนวหน้าของพันธมิตรหมื่นอสูรหุบเขาเจียหลิน เจ้าขยะ เจ้าพวกขยะไร้ประโยชน์ ท่านชิงเสวีย อาณาจักรชิงชิวมีกันกี่คน แล้วทางฝั่งนั้นมีกันและทางฝั่งเรามีกันกี่คน ลองบอกข้ามาสิ กองทัพล้านคนโจมตีเมืองที่มีน้อยกว่า50,000คน และไม่มีความคืบหน้าตลอด7 วัน เจ้าบอกข้าว่าเจ้าไม่ใช่ขยะแล้วเจ้าเป็นอะไร นอกจากนี้ ปีศาจจิ้งจอกเผ่าสูและเผ่าหูอยู่ที่ไหน พวกนางทั้งสองเคยควบคุมกองทัพมาก่อน แต่ทำไมตอนนี้ข้าถึงไม่เห็นพวกนางเลย พวกนางกำลังคิดอะไรอยู่ ข้าไม่ทราบ นี่ก็ผ่านมานานแล้วที่ข้าพบกับปีศาจจิ้งจอกเผ่าสูและเผ่าหู ชิงเสวียใจเย็นก่อน ข้าได้เห็นความมหัศจรรย์ของจิ้งจอกชิงชิวแล้ว มันเป็นเรื่องจริง ใจเย็นหรือ ถ้าถึงเวลาที่กำหนดการลงแรงทั้งหมดตลอด3 ปี พวกเราก็จะสูญเปล่า และเจ้ายังบอกว่าให้ข้าใจเย็นได้อย่างไร การบุกรุกของอาณาจักรชิงชิว การค้นหาและโจมตีจิ้งจอกสวรรค์เป็นเป้าหมายหลักในตอนนี้ และไม่จำเป็นต้องมีผู้เฝ้าเบื้องหลังของกองทัพพันธมิตรหมื่นอสูร ส่งข้อความถึงหลินหลิงให้นางมาร่วมมือกับเราในคืนนี้ เจ้าควบคุมกองทัพอันเดียและปีศาจรวมตัวกันทั้งหมด เพื่อโจมตีด้านหน้าเมือง ส่วนพวกเราทั้งสี่จะอ้อมไปทางด้านหลัง และตรงไปยังวังของจิ้งจอกสวรรค์ หากเป็นไปตามแผนโอกาสสำเร็จของเราก็จะมากขึ้น คำเตือนจากระบบมีการลงโทษแล้ว สมาชิกทุกคนของกลุ่มชิงเสวียควรใส่ใจเพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลงของรางวัลภารกิจ นี่มัน อาหลิงนาง หลินหลิงตายแล้วเป็นไปได้อย่างไร กลุ่มชิงเสวียผู้นำไฉชิงเสวียยังมีชีวิตอยู่ สมาชิกในกลุ่ม ลู่เสวียยังมีชีวิตอยู่ สมาชิกในกลุ่มหลินหลิงตายแล้ว สมาชิกในกลุ่มมู่หยุนยังมีชีวิตอยู่ บทลงโทษ เนื่องจากการละทิ้งสมาชิกในกลุ่มรางวัลของภารกิจชิงเสวียจะลดลง1 ใน 4 เกิดเรื่องแล้วบนท้องฟ้ามีบางอย่างผิดปกติ ใส่หัวไป ชิงเสวีย ระยะนี้หนีไม่พ้น มู่หยุนเร็วเข้า มู่หยุน นางไม่เป็นอะไรร้ายแรง นางเพียงแค่พลังวิญญาณหมดลง ข้าคิดว่าอย่างน้อยก็น่ากำจัด ข้าคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะกำจัดปลาตัวใหญ่ได้สักหนึ่งตัว แต่ข้ากลับกำจัดได้เพียงปลาตัวเล็กที่ติดเบ็ดเท่านั้น ช่างน่าผิดหวังเสียจริง ขอบเขตดินแดนศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เจ้าเป็นใคร ข้าคือผู้โสผู้พิทักษ์แห่งเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ และข้ามาที่นี่เพื่อส่งสารสงครามถึงกลุ่มพวกเจ้าในนามของผู้นำเผ่าของพวกเรา ผู้โสจิ้งจอกสวรรค์หลินเย่อี้ล่มเมคาเขียวรูปแบบอมตะ พรุ่งนี้เวลายามสามกองทัพของเราจะรวมตัวกันที่ป่าเงาจันทราและรอพวกเจ้าทั้งสามส่วนการโจมตีเมื่อครู่นี้ถือเป็นของขวัญแก่พวกเจ้าก็แล้วกันอย่างไรก็ตามผู้นำของเราขอแจ้งให้พวกเจ้าทั้งสามทราบว่าเจ้าสังหารทายาทของเผ่าสูและเผ่าหูรวบรวมกลุ่มกบฏเพื่อพยายามทำลายล้างโลกแห่งขุนเขาและทะเล และยังปลดปล่อยปีศาจที่ถูกฝึกออกมาเพื่อสังหารลูกสาวของข้า พวกมนุษย์ที่น่ารังเกียจและโง่เขลาที่เลือกหนทางที่ตายข้าจะพยายามทำให้เจ้าพอใจในที่สุด ข้ายังคงอดทนต่อผู้ที่ตายได้มาก ชิงชิวนางเลือดไหลออกมานางจะตายไหม ชิงชิวเป็นศิษย์ของข้าและข้าจะไม่ยอมให้นางตายอย่างแน่นอนแต่นางใช้วิชาของนางเพื่อก้าวกระโดดไปสู่ขอบเขตดินแดนศักดิ์สิทธิ์นางต้องใช้เวลาสักพัก2-3 วันและดวงตาของนางไม่ควรสัมผัสกับแสงในขณะนี้ แล้วมีอะไรที่ข้าสามารถช่วยได้บ้าง มีทะเลสาบอยู่ห่างจากนี้ไป200-300 ลี้ไปที่นั่นและตักน้ำมาและจะได้นำให้ชิงชิวเช็ดตัวข้าจะรีบไป ท่านอาจารย์ข้าขอโทษหากข้ามีพลังมากกว่านี้ท่านคงไม่ต้องวุ่นวายขนาดนี้ เจ้าควรเรียนรู้จากประสบการณ์ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสิ่งที่สำคัญคือเจ้าสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้หรือไม่ เพื่อสะท้อนถึงข้อผิดพลาดของตนเองและแก้ไขให้ดีขึ้นหากวันนี้มีตัวแปรอย่างข้าแม้ว่าเจ้าจะเดิมพันอย่างถูกต้องปีศาจจิ้งจอกสองคนนั้นจะโจมตีและชักจูงให้พวกนางสังหารศัตรูได้แต่ในท้ายที่สุดเจ้ายังคงต้องตาย ครั้งนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจจะตำหนิเจ้าแต่ข้าหวังว่าหลังจากนี้เจ้าจะทำอะไรด้วยตัวเองเจ้าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นอันดับแรกไม่เช่นนั้นหากแผนสำเร็จและเจ้าตายทั้งหมดที่เจ้าทำมาก็ไร้ความหมายศิษย์จะจำเอาไว้ ชิวเอ๋อ มนุษย์ผู้กลับชาติมาเกิดเดี๋ยวก่อนเขาไม่ใช่ผู้กลับชาติมาเกิด ข้าขอถามท่านได้ไหมว่าความสามารถ ของท่านคือผู้เชี่ยวชาญที่รักษาสิ้นลมปราณของชิวเอ๋อให้สามารถฝึกปรือได้ใช่หรือไม่ ไม่ใช่โครงการอะไรของเจ้าเจ้าจงกลับไปที่ยังที่เจ้ามาเสียเถอะ ท่านเป็นคนหนึ่งที่มีทักษะการทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ถูซานกล่าวไว้ ท่านเฉินชิงชิวคือจิ้งจอกสองของเผ่าเราเราทั้งคู่มีหน้าที่ปกป้องนางและโปรดส่งตัวชิงชิวกลับมาให้เราด้วย ความรู้สึกนี้แรงกดดันวิญญาณ ข้าไม่ชอบพูดสิ่งเดียวเป็นครั้งที่สอง คนโง่เขลาและทรยศเช่นเจ้าข้าไม่สนใจที่คุยกับเจ้าแม้ว่าเจ้าจะเป็น คนเผ่าของลูกศิษย์ของข้าก็ตาม หากเจ้ายังไม่คิดที่จะกลับไปข้าสามารถทำให้เจ้าตายได้ทุกเมื่อ ท่านอาจารย์ พวกเขาสองคนเป็นคนเผ่าของข้าเป็นไปได้ไหมว่าที่ท่านจะคุยกับพวกเขาอย่างยุติ เข้าใจแล้ว ซูเว่ยผู้นำของเผ่าซูและหูวูผู้นำของเผ่าหูข้าขอขอบคุณพวกท่านที่ช่วยเหลือข้ากำจัดมนุษย์ผู้ชั่วร้ายคนนั้นท่านเต็มใจที่ช่วยข้าข้าคิดว่าคำพูดของท่านปู่เฟิงน่าจะส่งไปถึงพวกท่านทั้งสองได้สำเร็จแล้ว ข้าขอโทษตอนนี้ข้าอ่อนแอข้าไม่แน่ใจว่าพวกท่านจะตอบสนองอย่างไรหลังจากฟังคำพูดของข้าดังนั้นข้าจึงสามารถพูดคุยกับพวกท่านในรูปแบบนี้ได้เท่านั้นอย่างไรก็ตามแม้ว่าท่านปู่เฟิงจะแสแสร้งเป็นข้าแต่สิ่งที่เขาพูดล้วนนั้นเป็นความคิดที่แท้จริงของข้า ก่อนหน้านี้ข้าได้ยินมาจากท่านทวดของข้าว่าท่านทั้งสองท่านเติบโตมากับท่านพ่อของข้าและยายของข้าก็บอกด้วยว่าท่านทั้งสามในตอนเด็กมักตัวติดกันอยู่เสมอดังนั้นข้าคิดว่าท่านพ่อของข้ายังมีชีวิตอยู่เขาจะต้องเห็นด้วยกับความคิดของข้าอย่างแน่นอน ชิวเอ๋อ ทุกคนทำสิ่งที่ผิดในอดีตเป็นอดีตท่านอาจารย์รักษาร่างกายของข้าข้าจะมุ่งมั่นที่จะเป็นจักรพรรดิใหม่ที่ทรงพลังกว่าท่านพ่อของข้าอย่างแน่นอนและข้าจะสร้างโลกที่สงบสุขในให้โลกแห่งภูเขาและทะเลแห่งนี้ อีกอย่างท่านก็รู้ด้วยว่าตอนนี้ข้ายังเป็นเพียงแค่เด็กและข้าไม่เข้าใจหลายๆสิ่งหลายอย่างดังนั้น ข้าต้องการขอให้ท่านน้าทั้งสองกลับไปที่จักรชิงชิวและอยู่เคียงข้างข้า ช่วยข้าเหมือนกับที่ท่านพ่อได้หรือไม่